ได้เนาะเออ
อะไรนะอะไรนะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
เออ
ฟิวเจอร์รังสิตพาร์ค
ลูกสาวลูกสาวห้ามเปลี่ยนชื่อห้างค่ะลูกฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะเออเอาล่ะมาถึงที่นี่แล้วทักทายแฟนๆก่อนเลยอ่ะเริ่มเลยฮะ
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
สวัสดีค่ะน้องเบคนะคะ
ไม่มีใครยอมใครเอาล่ะไม่มีใครยอมใครจริงๆอ่ะวันนี้ถือว่าเป็นการกลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งสำหรับการร่วมงานกับ Multy Beauty เป็นยังไงบ้างสองสาว
โอ้ยดีใจมากค่ะเหมือนกลับบ้านจริงๆแล้วก็อบอุ่นแล้วก็ดีใจที่พี่ๆแบบน่ารักมากกับหนูแล้วก็น้องด้วยใช่ค่ะดีใจดีใจค่ะ
เออเบกกี้ราคารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจเหมือนกันดีใจที่ได้มาเจอทุกคนอบอุ่นมากๆ แล้วก็วันนี้ก็ <laughs> วันนี้ก็มาสนุกด้วยกันนะคะ มาสร้างรอยยิ้มด้วยกันนะคะ
เนาะโอเควันนี้เรามาจอยๆด้วยกันนะคะทุกคนโอเคไหมเออโอเคตรงไหนรู้สึกตลกจังเลยสนุกจังเลยหัวเราะมันออกมาดังๆนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นการเปิดตัวสาขาใหม่เราต้องแบบเอาให้ยิ่งใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เราดูสิชั้นบนยาวไปเลยชั้น G ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามตอนนี้เต็มหมดเลยอ่าเราบอกมือทักทายแฟนๆหนูหน่อยไหมข้างบน
มองเห็นนะเปล่า
ข้างบนระวังนะระวังหล่นลงมานะไม่เอานะระวังหล่นลงมาเออดูแลตัวเองด้วยนะคะโอเคโอเคนะคะเอาล่ะฟรีนเบกกี้ค่ะถ้าเรานึกถึงมัลตี้เราจะนึกถึงอะไรอ่ายากละ
ง่ายมาก
อุ๊ยเอาล่ะง่ายมากของพี่ฟรีนคือ
คือฟรีจะนึกถึงเอ่อสกินแคร์เครื่องสำอางของเกาหลีเพราะว่าใช้อยู่แล้วอะไรหมดอะไรขายก็คือเดินเข้ามาตีค่ะ
อืม อ่า ใช่
ใช่
ที่สำคัญพี่โซเบแอบสืบมาที่ Multy Beauty เนี่ยนอกจากสิ่งที่เราหาไม่เจอในประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
เรายังสามารถมาหาได้ที่นี่ด้วย
ใช
อ๋อ่ อันนี้ดีมากๆเลยอ่ะสำหรับเบกกี้ล่ะเรานึกถึงอะไรคะ
หนูจะนึกถึงลิปสติกเลย ใช่เพราะว่ามีทุกสีแล้วก็สวยแล้วก็ติดทนมากๆ
อ่า
ใช่ก็เลยจะลิปสติก
แล้วหนูชอบอยู่แล้วที่เบกกี้คือมีลิปสติกหลายร้อยแท่งมากๆนะคะทุกคน
ใช
<laughs> นะคะก็ถือว่าเป็นสองสิ่งที่เขานึกถึงเอางี้ดีกว่าถ้าเรามีโอกาสเลือกเครื่องสำอางให้แฟนๆเราอยากเลือกอะไรแฟนๆวันนี้
พี่เลือกก่อนอ่าโอเคพี่ฟินจะเลือกเอ่อลิปมันมีสีแล้วกันค่ะ
ยังไงมันต้องมีเหตุผลนะพี่ฟรีน
เพราะรู้สึกว่าเอ่อถ้าสมมติว่าปากเราแห้งแล้วก็จะมีลิปมันแล้วก็
อืม
นอกจากจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็จะมีสีในในหน้าด้วยจะทำให้
เออ
รู้สึกว่าหน้าแบบ fresh ขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ
ไม่ป่วย
ใช่
<laughs> อ่ะเบกกี้ล่ะถ้าถ้าเบกกี้เลือกให้แฟนๆได้ที่นี่อยากจะเลือกอะไรคะ
อืมโหยากจังเลยเพราะว่ามีเยอะ
หนูสามารถบอกสักยี่สิบอย่างก็ได้
มากๆอ๋อ sleeping mask ลิปมัน
เออเอาแล้ว เออ
เอ่อ eyeshadow
เอาละ เออเอาละ
blush on
เพราะว่าอะไรอยากให้แฟนๆได้ทุกคนได้ใช้กันไปเลยบางคนไม่ใช้ sleeping mask ก็ให้ใช้ลิป มัน
sleeping lip
ลิปเออ sleeping lip ไปด้วยเออนะคะก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกๆคนเลยใครที่อยากจะได้อะไรอย่างที่น้องเบกกี้บอกนึกถึงแฟนๆก็สามารถมาซื้อกันได้ที่ Multy Beauty นะคะเพราะว่าสายเกาก็คือต้อง Multy อยู่แล้วถูกไหมอ่ะแล้วสามสิ่งดีกว่าที่สำหรับหนูและทีนี้นะสามสิ่งที่หนูจะต้องพกติดตัวก่อนออกจากบ้านคืออะไร
มี
Me yeah you
อ่าสามสิ่ง
เบกกี้ก่อนเอ
สามสิ่งที่เป็น anything
อยาอะไรก็ได้อาจจะไม่เครื่องสำอางก็ได้แต่ว่าถ้าเครื่องสำอางก็คือ
อ๋อ ก็ดีค่ะ
มันมันมันไม่ได้พกมาไม่เป็นไรเราก็มาหาที่มัลตี้ไง
ใช่ใช่ใช่ใช
ถูกไหมล่ะเออ่อ่ะสามสิ่งที่หนูขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะ
อ่าอ่ะลิปสติกละหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าลิปหายบ่อยกินกินลิป
นี่ไง ลิปมาหายบ่อย่
ใช เอ่อสองโทรศัพท์ละกัน
อืม
แป๊บหนึ่ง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 
เธอเขาบอกว่าเหมือนกันเลยเอาแล้วพี่ฟินไม่รู้จะตอบอะไรแล้วพี่ฟินเอาใหม่เออเอาใหม่
สามสามบัตรเครดิตเพื่อมามันตี้มาซื้อของ
เออนี่เลยเห็นไหมล่ะ
ไม่โทรศัพท์เราก็ใช้แอปจ่ายได้
เออเบกกี้ก็คือพกบัตรเครดิตเพราะว่าเรารู้เลยว่า
เออพกบัตรเครดิตเลย
ยอดรูดของน้องน่าจะเยอะแน่นอนเพราะว่ามามัลตี้เนี่ยยังไงก็คือกระเป๋าสะเทือนแน่นอน
อ่า ใช่
เข้าไปไม่มีอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะว่าเดินเข้าไปแล้วแบบโอ๊ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารักอันนี้
โอ้หลาน
ละลานตาเนาะ
ก็น่ารักเนอะตำกันไปหมดเลยอะพี่ฟีนล่ะถ้าสามอย่าง
พี่ฟินจะพกเอ่อลิปมันก่อน
เออ
<laughs> หนึ่งอันค่ะแล้วก็น้ำหอม
ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์ค่ะ
อ่านะคะ
ใช่ <laughs> โทรศัพท์
เพราะว่าในยุคนี้คือมีโทรศัพท์ทุกอย่างจบเลย
ใช่ค่ะจริงเราโอนเงินได้ใช่
ไม่ว่าจะโอนเงินจะทำอะไรได้หมดทุกอย่างเรียบร้อยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นสามอย่างที่สองสาวของเราขาดไม่ได้ในวันนี้แต่อีกหนึ่งอย่างที่หนูจะขาดไม่ได้เลยในวันนี้คือแฟฟนๆของหนูนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
วันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจกันเยอะเลยเนาะนะคะอ่าแฟนๆเงียบไปเลย ตอนนี้แฟนๆอยู่เหมือนจะอ่า อ่าโอเค วันนี้แฟนๆมากันเพียบเลยนะจ๊ะ แต่ว่าเราจะต้องตามหา lucky fan ของหนู อ่า ทุกคนพร้อมไหมฮะ เดี๋ยวเราจะตามหา lucky fan กันในวันนี้นะคะ โดยเราจะให้ขึ้นมาเล่นเกมกันวันนี้นะอ่ะบอกเลยว่าวันนี้กิจกรรมของเราคือน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราขอกล่องก่อน ในการจับฉลากเอาผู้โชคดีขึ้นมานะคะ เดี๋ยวให้ทางพี่ฟรีนเริ่มจับก่อน